ช่วงไขข่าวสนับสนุนโดย ควายทองช็อปศูนย์รวมอุปกรณ์การเกษตร ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ ในเครือ ที จี เอ Group
กลับมาสู่ช่วงที่สองครับกับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงไขข่าวนะครับเรามาติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวของคนในวงการลูกทุ่งกันเลยครับข่าวแรกนี้เป็นเรื่องราวของหญิงลีศรีชุมพลนะครับล่าสุดนี้เธอก็มีกรณีเรื่องของการที่ดังแบบชนิดตั้งตัวไม่ทันนะครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยยังบอกได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่ตอนนี้หลายคนจับตามองทั้งคนในวงการแล้วก็คนนอกวงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแกรมมี่โกลด์นะครับจะมีข่าวที่ออกมาเล็ดลอดนะครับว่าขณะนี้เธอโดนนักร้องซึ่งเป็นนักร้องร่วมค่ายคอมเมนต์นะครับว่าเธอเนี่ยดังกว่าแล้วก็มีงานมากกว่าในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวข่าวลูกทุ่งครับไปเจาะประเด็นนี้มาฝากแฟนๆนะครับว่าตกลงแล้วกรณีนี้เท็จจริงประการใดครับ
สวัสดีค่ะ หญิงลีศรีจุมพลค่ะ ตอนแรกก็กังวลอยู่นะ แต่ว่าด้วยภาพลักษณ์หรือว่าลุคที่ผู้ใหญ่ให้มาแล้ว คือเขาให้เราเป็นตัวเซ็กซี่แล้ว ก็ทำให้ดีที่สุดไปเลยนะคะ ซึ่งอ่าก็ยังเป็นเบอร์หมอลำซิ่งเบอร์เบอร์แรกอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเบอร์ต่อๆไปอีก ก็แล้วแต่ว่าทางแฟนเพลงจะเรียกร้องหรือว่าต้องการหรือเปล่า ตรงนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะพิจารณานะ ยังไงเราทำหน้าที่อย่างไรดีที่สุดเด้อแซ่บแซ่บ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนที่เขาเรียกว่าดังนะก็จะต้องมีข่าวแบบนี้เรียกว่ามาทดสอบในเรื่องของพละพลังใจนะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้สำหรับตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ดัง ค่ะ
ค่ะจากเรื่องราวของขาขาวสาวลำซิ่งนะคะหญิงลีศรีจุมพลเราไปกันที่เรื่องราวของสาวผิวเข้มมากความสามารถคุณเจเน็ตเขียวค่ะหญิงคนนี้นะคะก็มีหลายบทบาทเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทบาททางด้านการแสดงการเป็นนักร้องเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทที่เกาะช้างนะคะล่าสุดค่ะขอพลิกผันตัวเองนะคะไปสู่บทบทบาทในเรื่องของ commentator ค่ะตัดสินผู้เข้าประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งในรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันนะคะทางช่องแปดซึ่งงานนี้เห็นบอกว่าเจ้าตัวตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยค่ะนักร้องสาวของเราบอกว่าดีใจที่ได้มาร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะคะคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดซึ่งก็ฮาๆแล้วก็หลุดกันไปค่ะดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองนะคะในเรื่องของการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็จากครูเพลงที่ได้เรียนรู้มานะคะแล้วก็มาแนะนำให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดแต่ละคนได้นำไป พัฒนาตัวเองค่ะ ซึ่งผู้เข้าประกวดบางท่านน่ะก็อาจจะไม่รู้เทคนิคในเรื่องการร้องเพลงอย่างถูกต้องนะคะ ไม่ว่าตัวเองมีข้อบกพร่องยังไงนะคะ จะได้นำกลับไปปรับปรุงอะไรแบบนี้อย่างน้อยสำหรับคนที่เขาตกรอบไปก็ถือว่าได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ นี่เรื่องราวของคุณเจเน็ตเขียวนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นักร้องลูกทุ่งก็มีความสามารถกันเยอะนะครับนอกเหนือจากการ
ค่ะ
entertain การร้องเพลง ยังมีบางคนก็ไปแสดงละคร แล้วตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าบทบาทของการเป็น commentator ตามรายการประกวดต่างๆ ก็เยอะขึ้นนะครับ
หลายท่านเลย
นอกเหนือจะจะมีคุณเจเน็ตเขียวแล้วก็จะเห็นที่เด่นชัดก็จะมีคุณยิ่งยงอาภาพรแล้วก็คุณเอกชัยศรีวิชัยด้วย
คุณฝนธนสุนทรด้วย
นี่นะครับก็เรียกว่าไปให้คำแนะนำให้กับนักร้องน้องใหม่นะครับที่เข้ามาประกวดในแต่ละเวทีกันด้วยครับส่วนนักร้องสาวคนนี้เธอเป็นทั้งนักร้องแล้วก็เป็นทั้งนางเอกลิเกครับคุณปุ๋ยรุ่งทิวาที่ล่าสุดนี้นะครับเธอหายไปจากการออกเทปพักใหญ่แล้ววันนี้เรามีความคืบหน้านะครับจากทางผู้สื่อข่าวของเราครับได้มีการไปสอบถามนะครับว่าเร็วๆนี้เธอจะมีงานใหม่มาฝากแฟนๆกันด้วยส่วนงานนี้จะเป็นอะไรนะครับไปติดตามครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ๋ยรุ่งทิวานะคะสำหรับปุ๋ยตอนนี้นะคะก็ฝากผลงานละครด้วยนะคะ เรื่องพันท้ายนรสิงห์เป็นภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องแรกของทางช่อง สาม เป็นฟอร์มยักษ์ของช่อง สาม นั่นเองกำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล น่าจะเป็นต้นปีหน้าได้ติดตามกันนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นมะลิแก่นๆเฟี้ยวๆฝากไว้ด้วย แล้วก็ส่วนเรื่องผลงานเพลงเร็วๆนี้ก็น่าจะมีซิงเกิลมาให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
ละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่ซึ่งท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนนะครับก็เป็นคนที่ดูแลด้วยแล้วก็คุณปุ๋ยเองก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานในโครงการนี้แล้วก็เป็นละครเรื่องที่เธอทุ่มทั้งแรงกายแรงใจนะครับในการที่จะเล่นแล้วก็ตีบทให้แตกมากที่สุดด้วยนะครับส่วนเรื่อง
ค่ะ ก็คอยติดตามกันช่องสาม
เรื่องใช่แล้วนะครับ